สวัสดีค่ะน้ำผึ้ง MYBEEHONEY นะคะ โอ้โหวันนี้มาแสงแบบแสบตามาก เราเพิ่งได้ตัวนี้มาค่ะ เป็น Foreo Luna สาม นะคะ โทรศัพท์อืดๆเอาไว้ก็ตัวนี้เนี่ยกว่าจะตัดสินใจซื้อมาเนี่ยนานมาก เพราะว่าเท่าที่คนรู้คือราคามันแพงมากใช่ไหมเออแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ได้มีส่วนลดของ Kicks นะคะ ที่สวีเดนก็จะมีพวกร้านหน้าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับ Sephora นะ แต่ว่า Kicks เนี่ยจะเป็นร้านที่คนสวีเดนอะซื้อเยอะเพราะว่ามีของเยอะนะคะ ถามว่าสวีเดนมี Sephora ไหมมีนะคะ แต่ว่าเออเราซื้อที่ Kicks เพราะว่าที่ Kicks มีส่วนลดให้ด้วยนะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องราคาเต็มจะได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โครนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เราซื้อมาได้ในราคาส่วนลดนะคะ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอง เอง <laughs> ก็ไม่เองนะ เออ มันก็เป็นอะไรที่แพงอยู่นะ อันนี้คือแบบเปิดวิดีโอมาไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลย อันนี้คือยังไม่ได้เซตเครื่องยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ อยากจะทำวิดีโอ unboxing ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าเราก็ตื่นเต้นแล้วมันก็แพงอ่ะ เปิดไปพร้อมๆกันนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะจาก Foreo นะคะ เพราะว่าเราเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ได้รับผลิตภัณฑ์จาก Foreo แล้วก็รับรีวิวอะไรเงี้ยนะนะ เราก็เลยไม่ได้ดังขนาดนั้นนะเขาก็ไม่ได้จ้างเรานะคะ แต่ว่า Foreo เนี่ยเป็นบริษัทของสวีเดนนะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่งอยู่สวีเดนนะคะ ถ้าบริษัท Foreo อยากจะสนับสนุนนะคะ <laughs> ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะคะ เราจะทำ challenge ล้างหน้า เจ็ด วันด้วย Foreo Luna สาม นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง กด see first นะคะ เราจะได้มาดูกันว่าไอ้ Foreo Luna สาม เนี่ยมันเหมาะกับการที่เราจะ invest money ลงตรงนี้หรือเปล่า มา unbox กันพูดมาเยอะแล้ว นี่นะคะ ชื่อว่า Foreo Luna สาม เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ของตัวที่เป็น cleanser แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบว่า กล่องเป็นพลาสติกแข็งนะคะ อืม แล้วข้างๆเนี่ยก็จะมีบอกว่าให้เราโหลดแอปนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ T-Sonic Pulsations Extra Soft and Touch นะคะ Ultra Hygiene Silicone นะ Smart Sweden Design นะคะ Design in Sweden นั่นเอง แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ Make in China อืม ก็เปิดเลย เดี๋ยวเราต้องมีการโหลดแอปด้วยนะคะ อ๋อ นี่ออกแล้วตาดา โอ้ย นุ่ม นุ่มดี แต่ก็ไม่ถือว่านุ่มมาก แต่ก็นุ่ม เพราะมันเป็น combination skin อะเนาะ ในนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรอ เราดูข้างล่างมีอะไร อ๋อ มีแค่นี้ มีถุงข้างในจากตรงนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในถุงนี้กันว่ามีอะไร ก็จะมีถุงผ้ามา อ่าแล้วก็มีครีมตัวนี้แถมมาให้นะคะ เป็นของ Foreo Serum ตัวนี้เขาว่าดีนะ เพราะมันมีขายแยกด้วยนะคะ เป็นอันนี้ก็คืออะไรอะเซรั่มโอเค แล้วก็ในถุงหัวให้มาสมุงมิงเลยสีชมพู ตรงนี้เขียนว่า Foreo ข้างในก็จะมีสายชาร์จนะ ชาร์จกับตัวนี้เข้าไป แต่ว่าไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มา แล้วก็นั่นแหละ บาร์โค้ด first thing first unlock your device นะ ก็ให้เราเข้าไป unlock device ที่แอปนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีสอนว่าให้ทำยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองโหลดแอปเลย ก็เปิดกล้องถ่ายรูป แล้วเราก็ถ่าย เออ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นตัวนี้ว่า tap to go for browser ก็กด install ได้เลย อ่า แล้วมันก็จะบอกว่า tap the device you wish for register อันนี้เป็น Luna สาม นะคะ ก็กด Luna สาม allow access location for only use this app press and hold button for three seconds ตรงไหน ก็คือตรงนี้ใช่ไหม โอเค งั้นเรา for five seconds one two three four five อ่า นี่ไงมาแล้ว Congrats you are ready to register your Luna three นะคะ โอเค take proof of purchase โอเค อ๋อ มันให้เราถ่ายพวกรีซง receipt เขาจะได้รู้ว่าเราแบบเผื่อเป็นการันตีหรือเปล่า เพราะอันนี้มันการันตีสองปี Where did you buy the product? Store, online store. Yeah นะ Thank you, your Luna three is now ready for actions. Welcome to your skin. อ๋อ แล้วเขาก็จะบอกเลยว่า how to use remove all the makeup ทำให้หน้าเปียก แล้วก็ได้เลย เออ แล้วก็ cleansing mode first time using Luna three start with below อ๋อ มันคือว่าให้เราเริ่มที่ หกสิบ วินาที แล้วก็ sensitive อยู่ที่ แปด เพราะว่าอันนี้มันมันปรับได้ สิบหก ระดับมั้ง โอเค เอา <laughs> ตกใจเลยอะใจมากอะวิมันสั่นแรงนะเนี่ย stop อ้าว ต้องไปใช้เหรอเนี่ย อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อน เปลี่ยนสถานที่มาห้องน้ำนะคะ ก็ให้เราเปียกเหรอ ต้องย้อนกลับไปนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะลองเปิดหน้าแอป อือฮึ start please wait อ๋อ อันนี้คือเราปรับระดับความแรงได้ถึง สิบหก ระดับ โอ้โห หน้าแหกไปเลย หกสิบ วินะคะ ประมาณ หนึ่ง นาทีนั่นเอง <laughs> มันเสียงดังมากอ่ะ เอาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวล้างหน้าก่อน ลองใช้โฟมล้างหน้าของ Biotherm นะ เขาบอกว่ามันต้องลองแล้วก็ทำอันนี้ให้เปียก ชุ่มน้ำนิดนึง แล้วก็เขาบอกว่าครีมล้างหน้าที่ใช้ต้องไม่มีพวกเม็ดสครับอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เครื่องพัง แล้วอันนี้มันก็คือสครับอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าสครับซ้ำซ้อนอีกก็จะแบบ อืมนะ start โอเค อ๋อ นี่คือมันจะแบบว่ามีหยุด อือหือเข้าร่อง มันจะมีแบบว่ามันก็สั่นตลอดใช่ไหม มันก็จะมีหยุดให้เราแบบเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเงี้ย อ๋อ นี่หยุดเราก็เปลี่ยน สั่นแรงอยู่นะเนี่ย คือเครื่องมันใหญ่มากเห็นปะ เอ่อ Luna สามอ่ะ อ๋อ นี่ stop อีกละ Luna สามมันจะตรงบริเวณที่มันเป็นตุ่มๆ มันจะใหญ่กว่า Luna สอง ซึ่งการที่เรา กดไปทีหนึ่งอ่ะ มันก็ได้บริเวณที่กว้างแล้วไง จบแล้ว แค่นี้ ถ้าเราจะเอาอีกก็ได้นะคะ เอาอีกรอบไหม เหมือนแบบยังไม่ค่อยคุ้นชิน อ่ะ เริ่ม อ่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อน เห็นปะ ด้วยความที่ว่ามันใหญ่อ่ะ เวลาเราวนไปทีหนึ่งมันก็ทั่วทั่วหน้าแก้มฝั่งนี้แล้วอ่ะ แล้วก็ตรงนี้อ่ะเข้ามุมได้ดีมาก โอ้ เปลี่ยนละ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ อืม เห็นปะ นี่เป็นการรีวิวแบบ รีวิวแบบพีชีมากเลยอ่ะ ตึงแล้ว มันก็จะหยุดเป็นจังหวะ อืม วนไปทั่วแล้วตอนนี้ คอหน่อยแล้วกัน อ่ะ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ล้างหน้าดีกว่า ล้างก็คือว่าล้างได้เลย อืม นี่ล้างแล้วก็วางทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็กดปิดได้นะคะ ปิดยังไงอะ ก็วางทิ้งไว้ไงเหรอ ถ้ากดออกจากแอปก็คือปิดเหรอ อ่ะ เดี๋ยวล้างหน้าก่อน อืม หน้าเกลี้ยงไหม เกลี้ยงอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองดู ลองมาลองใช้ครบเจ็ดวันดีกว่า next challenge ก็คือลองใช้เอ่อ Foreo Luna ทรี ให้ครบเจ็ดวัน แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวดูว่ามันคุ้มค่าคุ้มเงินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกับเกี่ยวกับ product ตัวนี้สักเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแอปว่ามันมีอะไรให้เล่นอีกหรือเปล่า ก็ first impressions ของ Foreo Luna ทรี นะ ก็หน้าก็สะอาดดีนะ ก็ไม่ถือว่าแบบเอียดเอียดมาก เรายังจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับ product นี้มากดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนที่กำลังดูอยู่แล้วไปซื้อ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบ product ที่เราใช้แล้วแล้วเรารู้จริงๆว่ามันดีอะไรเงี้ย เพราะว่าราคามันแพงใช่ไหม เราก็อยากจะไปใช้เองก่อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ unboxing แล้วก็เป็น first impression แล้วก็ลองใช้ให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าพอล้างหน้าเสร็จมันก็รู้สึกสะอาดจริงๆนะ เพราะว่าหน้าเนี่ย ไอตัวสีฟ้าที่บอกไปว่ามันสำหรับคนที่เป็นผิว combination นะคะ เราก็จะมีพวก T-zone ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ที่จะเป็น oily เพราะว่าสิวขึ้นตลอด แต่ว่าพวกกรอบหน้าตรงเนี้ยคือก็จะแห้งนะคะ แล้วก็จะมีแค่ตรงนี้ เราก็เลยเอาสีฟ้ามานะ เพราะว่าตัวสีฟ้าของ Luna ทรี เนี่ยมันเหมือนกับเป็นสำหรับคนที่เป็นผิวของคน Combination Skin เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเราจะใช้ Luna ทรีให้หมดเลยทั้งสิวอุดตันเราจะหายไปหรือเปล่า เพราะว่าที่ตัดสินใจซื้อมาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราอยากที่จะกำจัดสิวอุดตันนะคะ เพราะว่ามีตลอดแล้วไม่เคยหาย แล้วเราก็ยังว่าเออเราก็ใช้ครีมดีนี่หว่าเราก็อาบน้ำทุกวัน แล้วก็ครีมก็ราคาแพงแล้วทำไมมันยังไม่หายอีกอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องตัดสินใจซื้อมาเผื่อว่าไอที่มันเป็นปัญหาจริง ๆ ของเราก็คือการล้างหน้านั่นเอง แต่เราคิดว่าเราอะล้างหน้าสะอาดนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าไอสะอาดของเรากับสะอาดของผิวมันคนละสะอาดเดียวกันไหมเออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาชมกันนะคะ เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้ลอง Foreo Luna สาม นะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว